ตามศักดายิงโอ้โหแสดงว่าแดดส่องฝั่งโน้นนะครับ ถึงว่าตูน ปล่อยไปเข้าไปหลายลูกเลยวันนี้ อ้าวคิงปานันนะครับ ช่วยประธานเบียร์นะครับ ที เอ็น เอ ทำออกนะครับ ประธานเบียร์ได้ทุ่มนะครับ ดาบชัยดาบชัยได้บอล เอากันแล้ว
<laughs>
แพ้ กระเด้งกระเด้งกระเด้ง จังหวะมันได้ นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ จังหวะมันไปเอง ดาบชัยบอกไม่ได้ตั้งใจหรอก อ่าพี่อ้าวพี่โค้กพี่โค้กมาครับ อ่า อ้าว ที เอ็น เอ ได้บอลแพทณัฐกรเคาะไปทางพี่ออสนะครับพี่ออสได้บอลนะครับ อภิชาติเกิดเปลี่ยนนะครับ พี่โค้กนะครับ
ไปเอ้าเอ้า
ตามศักดาตามศักดาได้บอลไปให้พี่โค้กพี่โค้ก
โก้ไปนั่งพี่
ต้อง คืนไปพี่ออสอ้าวคืนให้พี่โค้ก อ้าวพี่อ้ำพี่อ้ำโอ้โหเนี่ย นี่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  เล่น เล่นอย่างนี้เดี๋ยว ให้ตับไปเห็ด ผู้กอง ผู้กองวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
ไปขยับมาแล้วบอลหน่อย
ที เอ็น เอ ต่อบอลกันใหม่นะครับพี่ออสได้บอล นะครับ ที เอ็น เอ ถ่ายบอล คืนประตูนะครับ ตูนตูนส่งให้พี่อ้ำพี่อ้ำ เบี่ยงไปทางซ้ายนะครับทางพี่ออสนะครับกราบซ้ายนะครับ ถึงบอลตั้งบอลกันใหม่นะครับตั้งเกมกันใหม่นะครับ
ไปพี่ไปไป
ส่งให้ผู้กองผู้กอง ได้บอล แทงให้พี่โค้กพี่โค้กคืน ผู้กองโอ้โหดึงลูกนี้ เสียหลักเลยครับ อ่ะคืนให้พี่โค้กไม่ผ่านนะครับประธานเบียร์ได้บอลส่งให้อภิชาติปาหนังพี่บุญมีลงมาอีกแล้วโอ้โหเนี่ยโอ้โห ไม่ถึงปีโป้นะครับ นิดเดียวนะครับ
เอาครับดูต่อครับ ทำชัยซัดด้วยซ้าย ติดเทียนนี้ครับดึงช้าเก็บมาไม่ได้ ลูกลูกลูกถ่ายครับลูกถ่ายบอล
พลิกได้พลิกได้พลิกได้ ไปไป
อ่าแล้วลูกถ่ายจะส่งให้นะครับ จะส่งให้เป็นการส่วนตัวเดี๋ยวช่วงไปเอาส่งให้นะครับแต่ละทีม
บอลไม่โคตรเด้งอยู่บอลน่ะ
สำหรับลูกวันนี้นะครับ ลูกเตะบอลลูก เลท อาร์ เลท เอ็กซ์ หรือถ้ามีก็ คลิปเคิร์ฟอะไรก็เดินส่งไปให้ด้วยนะครับ แถมไปด้วยนะครับ เอาครับมาดูกันต่อ ที เอ็น เอ ได้บอล ขึ้นเกมมาตรงกลางแพทย์กรส่งมาพี่อ้ำ
ไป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 พลิกได้พลิกได้
ส่งมาพี่ตั้มครับได้บอลตรงนี้หน้ากรอบเขตโทษสับซ้ายตะวันยัดเข้าใน คืนหลังมา หน้ากรอบเขตโทษตรงนี้แหมโดนแซะ ว้าว
พุ่งพุ่งพุ่ง
ได้ยินข้างสนามว่าโดนเบาไป ลูกฟรีคิกเข้ามาประตูลูกนี้ตรงกลางประตูพอดีเลยครับ หน้ากรอบเขตโทษ สักดาครับตั้งบอลแล้ววางเท้าวัดนับเก้า กรรมการทำใจครับ สับโอ้โหเข้าสามเหลี่ยมสวยงามครับ
เฮ้ย สวยสวยสวย
สวยงามมากครับลูกนี้ มีช่องพอดีครับเห็นช่อง
สวยสวยเติม
ใส่หลังเท้าเข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับ เอาครับเป็นลูก เขี่ยเริ่มเล่น ของประธานเบียร์ครับ ต่อตระกูลดินอ่ะเดี๋ยวผมพูดผิดอีก ไปครับ ยิงใกล้ บอลปิ้น